ตรงนู้นเป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่แดงๆตรงนู้นเป็นสถานที่ประสูติจำลอง ด้านนู้นตรงเครนตั้งอยู่เป็นกำลังก่อสร้างพุทธคยาจำลอง ด้านบนนู้นก็เป็นเจดีย์ธุตังคะเจดีย์สร้างเสร็จแล้ว เสียงเหล็กดังตรงนู้นก็กำลังสร้างพระสถูป ก็สถานที่ปรินิพพานอยู่ด้านนู้น ตรงนี้ก็เป็นศาลาสถานที่ร่มรื่น ก็มีแม่ชีแม่พราหมณ์มาปฏิบัติธรรมกัน ก็จะมีพระมาบวช มาบวชพระเรื่อยๆ อ่า ก็มีบัญชีสำหรับเพื่อร่วมสมทบทุนสร้าง สี่สังเวชนียสถาน ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ กับทุกๆท่าน ก็สามารถมาฟังธรรมะกับองค์หลวงตาสิริอินทสิริ ที่วัด หรือมาปฏิบัติธรรม มาฟังธรรมะจากท่าน ก็ต้องดูตารางกิจนิมนต์ของท่านด้วย หรือโทรมาที่เบอร์โทรวัด ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง นะ จะได้ไม่พลาด ในการฟังธรรมะกับองค์หลวงตานะ ก็ขอเจริญพร จ้ะ สาธุ สาธุ สาธุ